สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะอนนี่ค่ะประจากษ์งานศพของญาตาิแ้วเจ้าอาวาสวัดบ้าน,น,นลุงดอกไม้เมืองจำพรแขวงสวรรค์น,ววน,นาเขตพี่น้องอันอนี้เป็นงานศพญาติแถวเนาะพี่น้องเนาะ,ะต้นยาบโยมแล้วก็ป่าสงปาสงสมบูนกับน้ำขนาดพี่น้องมือนี้มาหวมในงานญาติแถวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฝาขาวฝาหน้าน่นนี่ค่ะคนกำลังจัดสรรเขาเนาะคุณนงคะจัดสรตหานี้หลังจากเป็นถวายแล้วออกซุนหยัโยมาหล้วไรจันเนาะ ญามกมาเต็มว <may> <im> so ัดเนาะพี่น้องมื้อนี้นําหน้าภาาแม่พอาจารย์กันหากับอาจารย์สาลี่เกําลังสิันเขากันนบุญนํากันพี่น้องบ่ตกทุกคนเด้ออ่า FC บ่ทุกคนนบุญนํากัน ่นจะส่งสกการวันที่เคินโซฟแมนวันที่แซวเอ็เดวยดพี่น้องแซวสองแมนเมื่อวันอาทิตย์นี่นะพี่น้องตอนองง้นยันโยนยาทานแท้นี่อายุได้64ปีพี่น้อง เจ้าอาวาสบ้านบ้านลงดอกไม้เมืองจำพรแขวงสวรรค์น,ววน,นาเขีพี่น้องอันนี้เป็นงานศพยานฐานของรอพี่น้องเนาะต้นยาบยง,งแล้วก็ผาสงผาสงสมบูนกับลายขนาดพี่น้องเมื่อนี้มาห่วมในงานยานฐานแถวรอบพี่น้องเนาะโอ้ยผักขาวก้านน้ำนันนี่พระเป็นเจ้าล่งจักรานเขาเนาะพี่น้องเนงานะนาน สัตหารันี้ห <c> ล <ười> ังจากเป็นถวายแล้วออต้นหยันโยมาะลายลนึ่งออต้นหยันโยมสามาจึเต็มบัตรพี่น้อง วันนี Ch ้น mm. ้ำหนักพราทาวเม่นระอาจารย์กันหาพราอาจารย์สาลี่กระลังซีสันขานนบุญนำกันพี่น้องปรตกูตะกอนเด้อ FC ประตกคนบุญนำกัน พลจะส่งสการวันที่เกิรโซฟแม่นวันที่สาวเอ็เดวยพี่น้องสาสองแม่นเ่อวันอาทิตย์นี่น้พี่น้องเนาะต้นอยันโย ญาติท่านแถวนี้อายุได้64ปีพี่น้องนำกันพี่น้องมาเบิ่งนำกันอ่างานสังฆทานตอนนี้พาออกต้นญาติโยมหลายบ้านหลายเมืองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาถวายพระหารเพในงานศพญาติท่านแถวพี่น้อง โอ้หลายบาทหลายเมืองก็ดี้มาดิคนจนล้นวัดเนาะพี่น้องเนาะบังเกิดอยสรงสวรรค์และนิพานตาดยเก็บบรรยากาศจุน้อยเพิ่นพากันห่กินข้าวม่วนด้พี่น้องเพิ่นาาเพิ่นมีหลายบ้าน ทาท่างที่ทางเ้ทางท่วทางที่ทางแต่นหลายประหทศมาหลายผ่านงแต่หลายองค์รวมตู้ที่เต่าลงยังโอมันจะเติดมาทุกอาทิตยวักิดทุกวัน ฐานสี่สิบเก้าองค์นะเนาะรอมรวมถึงเนนนะฮเนาะโอ้าัวเนนตัวหฮะ่ h โอ้อันนี้เขาเอื่อว่าเขาฉีดนะนออาหารการกินหลากหลายพี่น้องเพราะว่าหลายบ้านหลายเมืองมา อันนี้พรเขาท,า ouais ทาา right. ีา nah. ่น้อพี่น้องาเข่าพิานโอทิเชียชีวิตไปนั่นลายบัตมาลายศรัทธามาเผื่อะมาเต่งมาข่าพระหน้านีเป็นาทานทีเดาอทานงาคนัสุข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 สุุ้สุขสุขสุขุสัขสุขสุุขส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 ุขุ มหานบกไปแล้วนะมหาพรจะปราชญ์กันหาคนน่าน้น สัมมาทิยมิสุติมิสิมังทิพวารังสัมมาทิยมิตติยมิสิมังทิพวาังสมาทิยามิตสมาทมติมมมาิยาาสวายัายยรสัาาทิาทายคู่หลายคนยพี่น้องเิมาาน วัทธารมของเราบันไกตเดือนเทียงสายบุญนี่ยังหลายพี่น้องเพราะว่าของต้นยานโยมประถอรูปแก่ทั้งอ่ามันจะพรเขานี่โอ้ยยังเต็มได้พี่น้องธรรมะทั้งนี้คนแห่งที่จะผูกจิตตุกมงามได้ประว่าทั้งเขตซุยนี่เป็นหยัดคนกินนตะปลาก็เลยเหตุให้ทุกคนอ่าเป็นบุษฐานแก่ที่ยังงามสดใสอยู่คือเก่าแก่เงี้ยนี่ตรงเนาะ พี่น้องคนยังไงอะพี่นอ้อ,อ,อ,นองได้ติดเป็นยังแม่โอ้ยขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ